สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Money Heyha Podcast ครับสวัสดีนะครับพี่จ๋าย
มัน นี่ฮะพอดแคสต์ครับ สวัสดีครับชัยชัยครับวันนี้จะมาชวนเรื่องหนังหรือซีรีส์ที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนิดนึง
อืมครับ
อ่า ถ้าเราพูดถึงมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนเนี่ย
อืม
เรียกสั้นๆเนาะชัยนึกถึงเรื่องอะไรบ้างที่เป็นหนังหรือซีรีส์
โอ้ ต้องย้อนกลับไปสมัยเรียนเลยครับพี่จ๋าย ตอนนั้นที่นึกได้ก็คือต่างดาวก็คือ
เอเลี่ยน
อี ที ครับ
อี ที
ใช่
ใช้เกิดเหรอตอนนี้มี อี ทีมาอ้าวจริงเหรออ๋อแล้วมีเรื่องอีกไหม
เกิดแล้วครับเกิดแล้วครับ ที่นึกออกนะครับก็จะมี ไอ ดี โฟร์ ครับที่เกี่ยวกับชาติมหาชาติมหาอำนาจเนาะอเมริกาของเราใช่
อ๋อไอดี โฟ อ๋อก็คือของอเมริกานั่นเองอ่า
หรือถ้าจะแอคชั่นมันๆหน่อยครับพี่จ๋ายก็จะมีพวก
อืม
Men in Black ที่วิลสมิธอ่ะพี่จ๋าย
อ่า อ๋อแสดงใช่ไหมเป็นแสดงนำอืม
อ่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง คิดว่าพี่จ๋ายน่าจะคุ้นเคยครับ
อืม
Predator
อ่า
อืมปะทะเอเลี่ยน
ภาษาเอเลี่ยนอ๋อโอเค อ่ะซึ่งซึ่งเรื่องทั้งหมดที่ชายพูดมาเนี่ยพี่ว่าพี่ก็ดูหมดแล้วเหมือนกัน
<laughs> อืม ครับ
เนาะแต่ล่าสุดเนี่ยพี่เพิ่งดูซีรีส์เรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
มาในเป็นหนังซีรีส์
ครับ
ไซไฟ
อืม
เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว แต่ เราไม่เห็นมนุษย์ต่างดาวเลยในซีรีส์เรื่องนี้
โอ้แล้วทำไม
นะครับ
ทำไมถึงไม่มีมนุษย์ต่างดาวครับ
อ่ะ ค่อยว่ากันตอนไปดูหนังอีกทีหนึ่งเนาะแต่ชัยพอจะเดาได้ไหมว่าเรื่องที่พูดถึงนั้นเป็นเรื่องอะไร
<laughs> อ่า ใช่เรื่อง Three Body Problem ป่ะครับพี่จ๋าย
ชีบริประเภทหรือว่าเรียกว่าซานฉี
สามทีอ่า
อ่า อ่าซานฉี
สามทีเนาะ
อ่า ซึ่ง ชัยดูแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ดูครับ
อ่าชัยไม่ดูเหรออ่าแล้วชัยรู้จักได้ไง
<laughs> เป็นกระแสครับคนพูดถึงเยอะแยะมากมายในโลกอินเทอร์เน็ต
อ๋อเป็นเป็นกระแส อ๋อโอเคถ้างั้นวันนี้พี่เลยจะมาชวนคุยเรื่องนี้นิดนึงเนาะ
ครับ
นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่จ๋ายเรื่องนี้
อ่ะเรื่องนี้เนาะซีรีส์สาม
อืม
Body Problem ก็คือเป็นซีรีส์ไซไฟที่พี่พูดไปแล้วเนาะจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของภัยคุกคามจากมนุษย์ต่างดาวนี่แหละ
อืม ครับ อ่าครับ
ที่มุ่งหน้ามายังโลก แน่นอนถ้าเราพูดถึงภัยคุกคามจากต่างดาวมายังโลกเนี่ยมันก็คิดได้อยู่สองเรื่องเรื่องแรกก็คือ
อืม ครับ อืม
เขาจะมาหา อาณานิคม
ครับ
สองก็คือดาวที่เขาอยู่มันอยู่ไม่ได้แล้ว ถูกไหม
อ๋อ
จริงๆก็มีอยู่สองปัจจัยนี้แหละหลักๆที่มนุษย์ต่างดาวจะมาบุกโลกเราเนาะ
อืม อืม
แต่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับมันเกิดจากนักวิทยาศาสตร์คนจีน
ครับ อืม
ที่ชื่อว่า เหวินเจี๋ย
อ่า
อ่าเหวินเจี๋ยเนี่ยเขาได้ส่งสัญญาณ
ครับ
เพื่อที่จะติดต่อกับสิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์ต่างดาวนอกโลกเนี่ย
อืม
มาเพราะว่าเขามองว่าในยุคนั้นนะครับอันนี้มันเป็นยุคในอดีตเนาะ
ครับ
เขามองว่าโลกนี้มันไม่น่าอยู่แล้ว
อืม
มันต้องมีใครสักคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้โลกนี้มันอยู่ดีขึ้น
อ่า
เขาก็เลยรู้สึกว่า มนุษย์ต่างดาวนี่แหละจะมาช่วยเหลือเขาได้ เขาก็เลยทำการส่งสัญญาณนี้ไปยังทั่วโลกเลยทั่ว
อืม ครับ
อวกาศเลยครับ เพื่อที่จะดูว่ามีมนุษย์ต่างดาวตอบกลับมาบ้างไหม
อืม ครับ
ปรากฏว่าสุดท้ายเธอก็ได้รับการติดต่อกลับมาจริงๆ
อืม
จากดาวที่ชื่อว่าซานฉี
อาสามที
อ่าแต่ว่าสัญญาณที่ตอบกลับมานั้น มีถอดเป็นคำพูดได้ว่าห้ามตอบกลับ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
อ่านั่นสิ แสดงว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ เขาถึงบอกว่าห้ามให้เหวินเจียเนี่ยตอบกลับนะ
อืม หวนเจี๋ยนี่คือใครครับ
อ่าก็คือนักวิทยาศาสตร์จีนอ่าตอบกลับอ่าซึ่ง
อ๋อ อืม
ถ้าเรามองดีๆแล้วแสดงว่า
ครับ
มนุษย์ต่างดาวคนนี้ที่ตอบกลับมาว่าห้ามตอบกลับเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะปรารถนาดีกับโลกเราอยู่นะอ่าเพราะหากเขาตอบกลับเนี่ยหากเวนเจียตอบกลับเนี่ย
อืม อ๋อ อืม
มนุษย์ต่างดาวอ่ะส่วนใหญ่ของในดาวซานทีเนี่ยอาจจะรู้ตำแหน่งโลกแล้วก็บุกมาลุกรานโลกแน่ๆ
โอ้ อา
ใช่ไหมอ่าแต่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเวนเจียเนี่ยมองว่าโลกนี้มันไม่ค่อยน่าอยู่แล้ว
ครับ
มีความกดดันต่างๆเข้ามาในชีวิตมากมายมหาศาลของเธอเนี่ย
อืม ครับ
ทำให้เธอเนี่ยเกิดความสิ้นหวังบนโลกใบนี้
อืม
วินเจียก็เลยมองว่าเอาวะมนุษย์ต่างดาวมาบุกทำลายมนุษยชาติเนี่ยแล้ว reset ศูนย์ใหม่เนี่ย
ครับ อืม
ก็น่าจะดีกว่านะ
อา
อ่าแต่อุปสรรคหนึ่งที่วินเจียเจอเนี่ยก็คือว่าโอ้โหแต่กว่ามนุษย์ต่างดาวจะเดินมายังถึงโลกใบนี้ได้เนี่ยใช้เวลาหมดสี่ร้อยปีด้วยกัน
ครับ อืม
ซึ่งยาวนานมากนะครับซึ่งยาวนานมากซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าสุดท้ายเนี่ยในซีรีส์นี้ก็ไม่ได้บอกบอกนะว่า
ครับ อืม
สุดท้ายแล้วดาวสานชีเนี่ย
ครับ
เขาจะบุกมาอย่างโลกเราได้ทันเวลาไหม
อืม
ในยุคปัจจุบันนี้เนาะก็ยังไม่ถึงสี่ร้อยปีแต่ก็ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าที่พี่จะมาชวนคุยเนี่ยคือพี่คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีอยู่สามเรื่องที่น่าคิดและน่ากังวลเกี่ยวกับโลกเราในอนาคตด้วยนะชัย
อืม โอ้โฮอะไรบ้างครับพี่จักร
อ่าแน่นอนภัยจากต่างดาว
อืม
เราเคยคิดไหมว่าถ้าเกิดมีมนุษย์ต่างดาวบุกมาจากโลกเราเนี่ยเราจะรับมือกับมนุษย์ต่างดาวเหล่านั้นยังไง
โอ้โฮยากมาก
ใช่
เนาะ
สองคือถ้าเกิดเรากลับมามองไหมล่ะว่าทุกวันนี้คุณค่าของมนุษย์เราอ่ะ
อืม
มันมีคุณค่าพอที่จะมีชีวิตต่อไปไหม
โอ้โฮครับ
การที่เราไปตัดสิน
ครับ
กับสัตว์อื่นๆเช่นฆ่าสัตว์นู่นฆ่าสัตว์นี่เนี่ยแต่เราเคยตั้งคำถามกับตัวเราเองไหมว่าและตัวเรามีคุณค่าที่จะอยู่บนโลกใบนี้เพียงพอหรือไม่
อืม โอ้ข้อสอบก็ยากเหมือนกันครับ
อ่าข้อสุดท้ายที่พี่เห็นเลยเนี่ยก็คือว่าเรื่องของเทคโนโลยีกับอนาคตเทคโนโลยีเนี่ยแน่นอนจะมาเข้ามีบทบาทในอนาคตยิ่งสมัยนี้ก็เป็นเรื่องของ
อืม
เอ ไอ ใช่ไหมเข้ามา
อืม ครับ
ChatGPT เข้ามาช่วยเรามากมายมหาศาล
อืม ครับ
แต่มันจะอยู่ในบทบาทไหนล่ะ
อืม
จะเป็นผู้ช่วยมนุษย์หรือจะเป็นผู้นำมนุษย์
ครับ อืม
หรือจะเป็นผู้ชี้นำมนุษย์อ่าเราก็ไม่รู้เนาะ
หรือจะมาช่วยมนุษย์
นะครับ ใช่
อืม
เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันยังไงเนาะอ๋อ
ครับ
พูดไปซะเยอะแยะเลย อยากจะถามชัยว่าชัยรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงตั้งว่า Three Body Problem
โอ้โห ถ้าแปลเป็นไทยก็ Three Body Problem ก็คือ ปัญหาสามอย่างปัญหาสามเรื่องไม่รู้ถูกไหมครับ
อ่า น่าสนเรื่อง เออจริงๆก็ดูเหมือนจะถูกแล้วกันเนาะแต่เอาจริงๆแล้วเนาะที่พี่ไปลองพยายามหาข้อมูลมาเนี่ย
อืม ครับ
ที่เขาเขียนว่า Three Body Problem เนี่ยคือเขามองว่าไอ้ดาวเอเลี่ยนตัวเนี้ยก็คือที่ชื่อว่าซานทีเนี่ย
อืม ครับ อืม
อ่าซึ่งแปลว่า สามร่างซานทีเนี่ยแปลว่าสามร่าง
อ๋อ
ความหมายมันก็คือว่าดาวดวงนี้
อืม
มีดวงอาทิตย์อยู่โคจรอยู่สามดวงด้วยกัน
โอ้
ทำให้
ครับ
คนที่อาศัยอยู่ในดาวซานทีอ่ะอยู่ไม่ได้ไง
อืม อืมอืม
อย่างบ้านเราอ่ะดวงเดียวเราก็แย่แล้วไหมร้อนโอ้โห
อืม ครับ
โคตรๆนี่สามดวงด้วยกัน
โอ้สามดวงเรียบร้อยครับ
เขาจะอยู่ได้ไงถูกไหมเขาเลยต้องมายังโลกของเราเพื่อที่จะมาอยู่อาศัยบนโลกของเราแทนนั่นเอง
โอ้โห
นะครับอืม
สุดยอดครับลึกซึ้งมาก
เป็นไงน่าดูไหมชัย
น่าดูมากครับ
อืมมีแปด อี พี เองลองไปดูได้นะชัย
อ๋อโอเคได้ครับงั้นพี่จ่ายช่วยเชื่อมโยงไปเรื่องการเงินนิดนึงได้ไหมครับของซีรีส์เรื่องนี้
นะครับ โอเคได้งั้นพี่ขอสักสี่เรื่องแล้วกันเนาะที่จัดได้จากซีรีส์เรื่องนี้ที่จะเชื่อมโยงกับเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
อืม
นะครับเรื่องแรกก็คือว่า ความสำคัญของการกระจายความเสี่ยง
อืม
อ่าในซีรีส์นี้ครับ ดาวซันทีเนี่ย เผชิญกับภัยพิบัติ
อืม
ธรรมชาติอย่างรุนแรงใช่ไหมดวงอาทิตย์สามดวง
ครับ อืม
ส่งผลต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจของเขาประชาชนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดก็คือต้องมาบุกโลกนั่นเอง
ครับ อืม
หากเปรียบเสมือนการลงทุนเนี่ยหากเราทุ่มเงินทั้งหมดเนี่ยไปยังสินทรัพย์ประเภทเดียวเลย
ครับ
เมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมาเงินเราก็อาจจะสูญหายไปได้ถูกไหม
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยการกระจายความเสี่ยงโดยการแบ่งเงินเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย
ครับ
แต่ละประเภทเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงตรงส่วนนี้ลงได้
อืม
และทำนองเดียวกันก็จะเพิ่มโอกาสในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินยิ่งด้วย
อืม
นะครับอันนี้คือข้อแรก ข้อที่สอง การเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่างมนุษย์โลกเนี้ยจะต้องเจอกับภัยคุกคามจากต่างดาวกระทันหัน
อืม
อย่างเช่นดาวสานชีที่จะบุกมาบุกโลกถูกไหม
ครับ
โดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยนะครับเช่นเดียวกับชีวิตจริงเลย เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะมันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่นวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ อืม
โรคระบาดโควิดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ อืม
ภัยพิบัติธรรมชาติน้ำท่วมบ้านเราเคยเจอมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่กระทบแก่เฉพาะชีวิตเราอย่างเดียวนะ
อืม
ยังกระทบกับการเงินของเราอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
การเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเช่นการมีเงินสำรองฉุกเฉิน
อืม
การทำประกันภัยต่างๆประกันชีวิตมันอย่างน้อยเนี่ยก็จะมาช่วยแบ่งเบาภาระตรงส่วนนี้ให้เราผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้
ครับ อืม ครับ
นะครับ อันที่สาม ในเรื่องของการวางแผนอนาคต
อืม
ดาวซันทีเนี่ยเขาต้องวางแผนจริงๆแล้วเขาวางแผนสองช่วงนะ
ครับ
คือช่วงระยะสั้น
อืม
กับช่วงระยะยาวเพื่อความอยู่รอดเช่น
ครับ
ระยะสั้นเนี่ยเขาก็ต้อง ค้นหาดาวดวงใหม่ๆ
อืม
ถูกไหม อ่าระยะยาวก็คือพัฒนาเทคโนโลยีด้วยเพื่อจะทำไงให้มันสามารถที่จะเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงใหม่ๆได้ที่เขาอยู่รอดได้
อ่า มีทั้งระยะสั้นระยะยาวเนาะ
ใช่เหมือนการวางแผนการเงินก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เราควรมีเป้าหมายการเงินทั้งระยะสั้น ระยะยาว รวมถึงระยะกลางด้วย
อืม อ่า
และเราก็ต้องวางแผนการลงทุนเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น
ครับ
อ่าอันนี้คือเรื่องที่สามเนาะเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่
อืม
จะพูดถึงเรื่องการใช้เทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตประจำวันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม ครับ
เนาะแน่นอนเทคโนโลยีเนี่ยมีทั้งด้านบวกและด้านลบ
อืม
ดาวสันชีเนี่ยใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาอารยธรรมของเขา
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน ในซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
อืม
มนุษย์โลกเนี่ยกลับใช้เทคโนโลยีเนี่ยเพื่อทำร้ายกันและกัน
โอ้
ซึ่งฟังดูแล้วมันก็โหดร้ายอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
อ่ะแต่ในเรื่องการเงินล่ะ เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องการเงินก็มากมายเลยเช่น เราจะมีการติดตามการการลงทุนได้รวดเร็วขึ้น
ครับ
ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ
อืม
ใช่ไหมการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆการใช้ เอ ไอ เข้ามาวิเคราะห์
ครับ
การใช้พวก Data Mining เข้ามาวิเคราะห์ Analyze ข้อมูลต่างๆรวมถึงการให้
อืม
เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยในการตัดสินทางการเงินได้อีกด้วย
ครับ
นะครับแต่อย่าลืมว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เรามาใช้เนี่ย หากเราจะทำให้มันมีประโยชน์เนี่ย
อืม
เราต้องใช้อย่างมีความรับผิดชอบและมีจริยธรรมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาเทคโนโลยีเหล่านี้
ครับ
ไปเป็นมิจฉาชีพซะเองไปโกงเงินเขาไปทำร้ายเขาอะไรนี้เป็นต้นเนาะ
อืม ครับ
นะครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะซีรีส์เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเนาะ
อืม
ก็ยังแฝงข้อคิดที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้แล้วก็ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องการเงินได้อย่างชาญฉลาดนั่นเองแล้วก็บรรลุเป้าหมายทางการเงินได้สำเร็จนั่นเองนะครับ
ใช่ พี่คิดว่าถ้าเราดูซีรีส์ครับแล้วเราสามารถเอา
อืม
บริบทของซีรีส์เนี่ยเอาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครับ
มันจะทำให้การเราดูซีรีส์เนี่ย มีความสนุกไปเรื่อยๆยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
อ่ะงั้นก่อนจะจบวันนี้ชัยมีอะไรอยากจะฝากไปไหมครับ
ก็ เป็นสัจธรรมนะครับ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเนาะแต่อนาคตนั้นน่ะมาอย่างแน่นอนดังนั้นเราควรที่จะต้องเตรียมรับมือไว้ล่วงหน้ากับอนาคต
อืม
แล้วก็ สิ่งนี้จะทำให้เรามีสติและก็รับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนั่นเองครับ
โอเคครับผม
อืม เฮ้ยยังไงเนาะวันนี้ฝากทุกท่านนะครับกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อน อี พี หน้าจะเป็นการเชื่อมโยงเรื่องการเงินกับสิ่งไหนอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ